ข้อห้ามของคนเจ็บเข่าที่ไม่ใช่เรื่องจริง อย่างแรกเขาบอกว่าคนเจ็บเข่าเนี่ยห้ามเดินเยอะ แต่จริงๆการเดินเยอะดีมากๆเลยนะคะ เป็นยาวิเศษทำให้คุณแข็งแรง แต่เพียงแค่คุณต้องเดินให้ถูกวิธีปลายเท้าชี้ตรงนะคะ แล้วก็พยายามลงส้นก่อนวางเท้าเบาๆ แล้วระหว่างเดินเนี่ยต้องไม่เจ็บของคนเจ็บเข่าปวดเข่าห้ามงอเข่าเยอะๆ ห้ามขึ้นลงบันได เรื่องนี้ไม่จริงเลยค่ะ ถ้าเกิดเราขึ้นลงบันไดอย่างถูกวิธีนะ แล้ววางขาให้ถูก ถูกที่ถูกทางจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อเข่าแข็งแรงขึ้น ต่อมานะคะคือห้ามงอเข่าห้ามพับเข่านะ จริงๆ ถ้าเกิดเราอยู่ในท่างอเข่าพับเข่านานๆเนี่ยไม่ดี แต่เราก็ควรจะบริหารให้เข่าเนี่ยมันได้พับได้งอบ้าง แต่ท่าที่เราควรจะทำเนี่ยควรจะเป็นท่าที่ค่อยๆเบาๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วรู้ไหมคะ การที่เรางอเข่าเหยียดเข่าไม่สุดเนี่ยมันมีผลทำให้กระดูกสันหลังช่วงบนเนี่ยมันทรุดลงมาด้วย สรุปที่สำคัญคนที่มีปัญหาปวดเข่าทำได้ แต่ต้องทำให้ถูกท่าถูกวิธี แล้วดูสังเกตอาการว่าไม่เจ็บไม่ปวดเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าปลอดภัยใช้งานได้ค่ะ ใครนะคะที่อยากสุขภาพเข่าแข็งแรง รับแรงอัดได้บิดได้นะ ไปติดตามที่ช่องโปรไฟล์ตุ๊กเลย ตุ๊กมีหลายคลิปเลยที่แนะนำวิธีการออกกำลังกายแล้วก็การดูแลเข่าให้แข็งแรง